พี่น้อง นี่น้ำยานาง สิแกงใส่หน่อไม้ได้บัดนี้ เนี่ย คั้นแล้วแล้ว คั้นแล้วแล้ว เขียวจนหวนอยู่นะ เนี่ยคือน้ำยานางเด้อค่ะเด้อ นี่ก็คือหน่อไม้ หน่อไม้เด้อนี่เด้อ สิแกงหน่อไม้ต้มแล้ว จืดแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ข้าวเบือ ข้าวมาเฮานี่ล่ะข้าวเบือ นี่พริกขี้หนูตำใส่กัน บัดนี้ก็สิกรองยานางได้บัดนี้ กรองใส่หน่อไม้พี่น้อง เนี่ย กรอง เอาซ้อนกรองก็ได้ เอากระจาดก็ได้ แกงหน่อไม้บ่มียานางบ่แซ่บเด้อจ้ะเด้อ แซ่บนำกันเด้อค่ะเด้อ เนี่ย หน่อไม้กับยานางเป็นสิ นี่จ้า ข้าวเบือยายสิตำเด้อบัด เอาข้าวเบือใส่มันก็แซ่บพี่น้อง นัวๆ เป็นอ่อนโอลัวไป น้ำใส่หลายมันก็บ่แซ่บ พวกมักสดเพิ่นก็แกงใส่ก็ได้ บางคนก็บ่มักใส่ น้อยคนดอกว่าบ่ใส่ แต่ละคนก็แกงบ่คือกันดอก สูตรแกงหน่อไม้ แกงบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ แม่จำลองก็แกงสิละนี่ บักพริกตำใส่โลดบัดนี้มันสิแล้ว ตำใส่กันก็บ่เป็นหยัง แล้วไปนำกัน บ่ต้องให้มันแหลกหลายพี่น้อง นี่แหละจ้า หม้อแกงหน่อไม้ยายจำลอง ยายก็สิเอาพริกกับข้าวเบือใส่ไปเด้อ ถอกใส่โลด ใส่น้ำลงไปจักหน่อย โอ้ หม้อบักใหญ่เลย กินอย่างสะใจเลย กินบ่ทันเบื่อจักเทื่อ มันหน่อไม้ล่ะ ทันได้เปิด เปิดแล้วก็สิได้เซากิน เปิดบ่เป็นดอกพี่น้อง เพราะแต่เฮาต้มจืด กินแล้วก็อยากอีก กินแล้วก็อยากอีก ใส่ปลาร้าเด้อพี่น้อง กินปลาร้าสามกระบวย เพราะว่าหม้อแกงหน่อไม้มันหลาย ใส่มันสมน้ำสมเนื้อกัน ใส่สมน้ำสมเนื้อพี่น้อง ก็ใส่เกลือลงไปจักหน่อย บ่ใส่ก็บ่แซ่บ ผงชูรสนี่ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายหลายก็บ่เป็นตากิน นี่จำลองก็ใส่ประมาณนี้แหละ บัดนี้รอมันเดือดเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมันเดือด เดือดก็ใส่ผักนางตู่ลงไปก็แล้วโลด แต่ว่ายายบ่มัก ยายนี่สิเป็นคนบ่มักใส่อันฟักทอง ฟักทองบ้านยายบ่อึดดอก เพราะว่าขาย ยายบ่มัก ยายมักแบบนี้ มักไผมักมันเด้อพี่น้อง คนละสูตร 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 เดี๋ยวหม้อก็เดือดเด้อพี่น้องเด้อ รอกินนำกัน ผู้ใดอยากก็เอาถ้วยมาเด้อ อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ได้ กำลังสิเดือด อ๊อบแอบอ๊อบแอบขึ้นมาแล้ว กำลังสิเดือดเด้อพี่น้อง รอจักบาด หม้อกำลังเดือดพี่น้อง กำลังเดือดเด้อ ใส่ลูกโดดลงไป ใครอยากมาเด้อ มาเด้อพี่น้อง หม้อมันหน่วยใหญ่ มันเดือดยาก เดี๋ยวก่อน จักหน้อยพี่น้อง จักหน้อย หม้อกำลังเดือด ใส่มักตะไคร้ก็ใส่ตะไคร้ลงไปนำ ทุบเป๊ะๆ ใส่โลด ได้คือกัน พี่น้อง เดือดตามๆ สุกก็ได้บาดนี้ เอาผักนางตู่ลงไป ข้าวเบื่อบ่หลาย มื้อนี้ข้าวเบื่อบ่หลาย พอดีได้ซด ข้าวเบื่อหลายเป็นอ่อม นี่พอดีซดเป็นแกง แกงหน่อไม้ แซ่บๆ นำกันเด้อจ้าเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน นี่ล่ะเป็นแกงได้ซดน้ำ คันอ่อมมันสิเป็นอัวรั่วพี่น้อง ผู้ใดมักอันข้าวเบื่อก็เติมลงไปอีก ตำใส่อีกก็ได้พี่น้อง แต่เฮามาเข้าซะก่อน กินนำกันเด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย กินนำกันจ้า กินนำกันแกงหน่อไม้มา ใกล้หม้อบ่ได้ อายมันสิฮ้อนใส่ โอ้ย กำลังหิวพี่น้อง กำลังหิว กำลังหิวพอดี ยายจำลองก็ได้ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ